สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาวิเคราะห์ บิตคอยน์กันนะครับ ตัว BTC เพราะว่า จากการเคลื่อนไหวของ BTC ที่ค่ำที่ผ่านมาเนี่ยการขึ้นไปเนี่ย รวมถึงการซิกแซกในช่วงก่อนหน้านั้นนะทำให้ มีการเปลี่ยนแปลงเป็นนัยยะที่สำคัญนะครับ คือถ้านับย้อนไปตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ย หรือว่ามกราคมเนี่ยจนถึง เมษาเนี่ยถือว่าเป็นการขึ้นรอบใหญ่นะครับ ซึ่ง มองว่าการขึ้นรอบใหญ่เนี่ยมันจบไปแล้วนะครับ มันจบไปแล้ว คือ แล้วต่อมาใน Bitcoin เนี่ยแล้วก็ตลาดคริปโตโดยรวมเนี่ย ก็ตกลงมาเยอะมากนะครับ ซึ่งตอนนี้อยู่ในภาวะอะไร ก็ตามที่เห็นก็คืออยู่ในภาวะ sideway นะครับ อยู่ในภาวะ sideway ที่ค่อนข้างหนาแน่นแล้วล่ะ ค่อนข้างจะมั่นคงนะว่า มีการทำฐาน sideway ที่ชัดเจน แม้ว่าจะอยู่ในขาลง เพราะนั้น ไอ้ภาวะ sideway อย่างเงี้ยปกติแล้วมันก็จะอยู่หลายเดือนนะครับ อาจจะ 4-5 เดือนนะครับ ก็คือถ้านับไปเนี่ยน่าจะประมาณ ปลายปีนะครับ จึงจะมีการ ฟื้นตัวอีกครั้งหนึ่ง แล้วในลักษณะของ sideway ที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นลักษณะนี้นะครับ อย่างที่ท่านเห็นเนี่ย ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงนะครับ ตอนนี้ก็คือขึ้น แล้วก็แนวโน้มต่อไปก็คือจะลงนะครับ จะลงแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลง คิดว่าการทำฐาน sideway แบบนี้มันเริ่มแน่นแล้วล่ะ แล้วโดยมองภาพคือการขึ้นเมื่อคืนเนี่ยมันมีการทำ higher high ขึ้นไปนะครับ อยู่ช่วงหนึ่ง เล็กๆสั้นๆ เนี่ยมันเป็นแบบนี้ทำให้ฐานนะ คือภาวะตรงนี้มันทำให้ฐาน sideway ด้านล่างนี่มันแน่นขึ้นนะครับ มีการ confirm higher high ขึ้นไปเนี่ย ในจุดเนี้ย ทำให้เราเห็นว่าไอ้ภาพฐาน sideway เนี่ยที่ระดับ 30,000 เนี่ยถึง 32,000 33,000 ตรงเนี้ยมันแน่นขึ้น แน่นขึ้นหมายความว่ายังไง หมายความว่ามันเป็นการยากนะครับที่ จะลงไปต่ำกว่าไอ้ 32,000 เนี่ย หรือว่าระดับ 30,000 ที่จะทะลุไปข้างล่างเนี่ย ในทางทฤษฎีแล้วมันเป็นการยาก นะครับ เพราะฉะนั้นความเป็นไปได้เนี่ย มันก็จะ sideway ไปเรื่อยๆนะครับ จนมันสะสม ปริมาณเงินเพียงพอตรงเนี้ย คือมันจะขึ้นรอบใหม่ได้ มันต้องมีปริมาณเงินสะสมปริมาณเงินเพียงพอ คือมีเงินไหลเข้าขึ้นมาเติมในตัว Bitcoin นะครับ อันนี้พูดถึง Bitcoin แต่ว่าภาพรวมก็คือ มีเงินไหลเข้ามาในตลาดคริปโต จำนวนมากพอนะครับที่จะดันราคาขึ้นไปเป็นขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ คือถ้ามองในภาวะอย่างเงี้ยมันก็จะไปเรื่อยๆอีกหลายเดือน 4 5 6 เดือนนะครับ เพราะนั้นเราจะได้วางแผนกันถูกว่าถ้ามันเป็นไปตามนี้นะ เราจะทำยังไงต่อ จะหาช้อนซื้อในภาวะเวลามันมาแตะแนวล่างเนี่ยหมายถึงว่าถ้าช้อนเหรียญเนี่ยก็คือเราจะควรจะช้อนเวลาไอ้ตัวบิตคอยน์มาลงมาต่ำกว่า 33,000 นะครับแล้วก็ช้อนแล้วก็ขายเวลามันไปแตะด้านบนแล้วก็มาช้อนอีกครั้งเวลา มาแตะด้านล่างนะครับ ก็คือจะไม่ไล่ซื้อตามยอดบนแต่มาช้อนซื้อตามยอดล่างแนวล่าง นะครับ หมายถึงว่าเวลาเราช้อนซื้อเหรียญก็แนะนำว่าก็ทำในลักษณะเดียวกันแต่ตอนนี้ภาวะตอนนี้มันอยู่แนวบนแล้ว เราก็ไม่ควรจะตามขึ้นไปนะครับ ถ้ามันเป็นไปตามนี้นะ หรือว่าในระหว่างนี้ก็ควรจะไปเอาเงินไปทำฟาร์มนะครับใน DeFi ต่างๆที่ให้ผลตอบแทนดีแล้วก็เอายอดผลดอกเบี้ยตรงนั้นกำไรตรงนั้น มาเทรดนะครับมาเทรดตามไม่ว่าเทรด future ขาลงตรงนี้หรือว่าขาขึ้นตรงนี้ เพื่อสะสม cash flow ไปเรื่อยๆนะครับ หารายได้แล้วก็มาเติมซื้อเวลามันลงมาแนวด้านล่างเนี่ยตรงนี้นะครับ นี่เป็นภาพรวมใน4ชั่วโมงนะครับเราก็ไปดูในภาพรวม ใน1วันนะครับเป็นยังไงเห็นไหมครับ1วันมัน ก็มา sideway ตรงฐานตรงนี้พอดีนะฐานจากมันขึ้นไปตรงนี้เป็นช่วงมกรานะครับเห็นไหมครับฐานตรงเนี้ย มันทำฐานตรงนี้ช่วงมกราแล้วก็ขึ้นไปแล้วมันลงมาทำฐานใหม่ตรงเนี้ย ตั้งแต่ ช่วง18พฤษภาเป็นต้นมาเนี่ย ก็คือมันทำฐานตรงนี้ถ้ามันทำฐานตรงนี้แน่นเรื่อยๆมันก็จะ เริ่มการขึ้นรอบใหม่นะครับ อาจจะเป็นช่วง ปลายปีนะครับเป็นไปได้ก็คือปลายปีคือถ้ามันยิ่งทำฐานไซด์เวย์ไปนานๆเนี่ย เวลามันขึ้นมันก็จะขึ้นมันทำฐานได้มั่นคงก็จะขึ้นไป มีพลังมากขึ้นเป็นไปได้ที่จะทะลุยอดเก่าไฮเก่าตรงนี้ไปได้นะครับ มันอยู่ที่ว่ามันทำฐานได้แน่นขนาดไหน นะครับ อันนี้คือ Bitcoin วิเคราะห์ Bitcoin สั้นๆนะครับในช่วง วันที่15 มิถุนายนนะครับ 2021 ทีนี้เราก็มาติดตามกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงครับสวัสดีครับ